ครับ มาดูข้อ ยี่สิบเจ็ด กันต่อเลยครับ น้องอ่านโจทย์เลยครับ ครับ มาดูกันเลย ครูมานี ครูมานะ และนักเรียน สิบ คนยืนเรียงแถวหน้ากระดาน แบบไม่เจาะจงตำแหน่งเพื่อถ่ายรูป ถ้า พี เค คือความน่าจะเป็นที่มีนักเรียน K คนยืนคั่นระหว่างครูมานี ครูมานะ แล้ว พี เค มีค่าเท่าใด ข้อนี้ก็เป็นการใช้ความรู้ของเรื่องอะไรครับ ความน่าจะเป็น และก็ combinatorics นะครับ การนับอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่ยาก ก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นพี่อยากจะรู้ความน่าจะเป็นนี่ เขานิยามโดยอะไรครับ คือจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมเหตุการณ์ที่สนใจ ส่วนด้วยจำนวนของ sample space หรือสิ่งหรือเอ่อหรือรูปแบบของการเกิดทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู เอ็น เอส กันก่อน เอ็น เอส คืออะไร S ก็คือ S ก็คือการจัดครูมานี ครูมานะ และอะไรครับ นักเรียน จำนวนสิบคน เข้าแถวหน้ากระดานนะครับ ก็คือพูดง่ายๆนี้คืออะไร ถ้าดูครูมานีครูมานะเป็นคนเหมือนกันใช่ไหมก็รวมกันเป็นจัดคนสิบสองคน เข้าแถวหน้ากระดาน เพราะ เอ็น เอส คืออะไรครับ คนแรก มี สิบสอง ตำแหน่ง คนแรกเข้าไปได้ เลือกได้ สิบสอง คนต่อไปไปซ้ำคนแรกไม่ได้ เพราะยืนตำแหน่งเดียวกันไม่ได้ ก็ สิบเอ็ด คนต่อไปมี สอง คนแล้ว ก็ต้องเหลือ สิบ ตำแหน่ง ไปเรื่อยๆ จนถึง สอง แล้วก็ หนึ่ง ก็จะออกมาเป็น สิบสอง factorial ใช่ไหมครับ นี้ คราวนี้เรามาดู เอ็น อี กัน E คืออะไร ตอนนี้เราก็ต้องพิจารณาใช่ไหมครับ พิจารณากรณีที่โจทย์ถาม พิจารณาจำนวนวิธีในการจัดนักเรียน สิบ คน ยืนเรียงแถวหน้ากระดานแบบไม่เจาะจงตำแหน่งนะครับ สิบ คนนี่ ก็ต้องโดยมีนักเรียน K คน ยืนคั่นระหว่างครูมานี และครูมานะ ก็มี K นักเรียน คั่นระหว่าง ครูมานี และครูมานะ ตรงนี้เรากำลังหา เอ็น อี อยู่นะครับ ยังไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นพี่จะแบ่งการคิดออกเป็น สาม ขั้นตอนนะครับทั้งหมด ขั้นแรกพี่จะเรียกคนมาก่อนทั้งหมด K คน จาก สิบ คนเพื่อมาเรียง ไม่ได้เลือกมาเฉยๆละเลือกแล้วเอามาจัดเรียงด้วยนะครับ ต่อไปเอาก็เอาครูมานีกับครูมานะมาประกบเป็นขนมปังแซนด์วิชเหมือนกับ เป็นขนมปังสองด้าน นะครับ แล้วก็เอาคนที่เหลือนี่มาสลับกัน นะครับ หัวท้าย มาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งของเราคืออะไร ขั้นตอนที่หนึ่งของเราคือเลือกนักเรียน K คน จากสิบคน มายืนเรียงแถวหน้ากระดานคั่นระหว่างครูทั้งสองคนนะครับ ครูมานี มานะ พูดง่ายถ้าตรงนี้อ่ะ อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่สนใจครู แต่เอาสิบมาใส่ก่อน ตรงนี้เอามา K คน นะครับ เพราะฉะนั้น แต่นักเรียนมีทั้งหมดกี่คน นักเรียนมีสิบคนใช่ไหมครับ แต่เอามา K คนจะได้ว่าน้อง เลือกมาก่อนสิบเอามา K คนใช่ไหมครับ แต่ว่า K คนนี่เอามาสลับกันได้ใช่ไหมครับ อีก K แฟกวิธี ตรงนี้ออกมาเป็นอะไร ก็คือ P อะไรครับ ตรงนี้พูดก็คือ P สิบ K ครับ พี เอ็น อาร์ เหมือนกับเลือกมาแล้วเอามาจัดพร้อมกัน อันนี้ก็เป็น สิบ แฟกส่วน K แฟก สิบลบ K แฟก คูณกับ K แฟก นะครับ ตรงนี้ก็ออกมาเป็น สิบ แฟก ส่วนด้วย สิบลบ K แฟก และคราวนี้พิจารณา อันนี้ก็เป็นครูมานีเป็นผู้หญิง อันนี้เป็นครูมานะเป็นผู้ชาย ขั้นที่สองก็คือ สลับครูใช่ไหมครับ สลับครูได้กี่วิธี ก็ได้สองวิธีนะครับ คืออะไร คือครูมานีก่อน ครูมานีขึ้นต้นกับครูมานีอยู่หลัง ถ้าครูมานีขึ้นต้น ครูมานะก็อยู่หลัง ถ้าครูมานะขึ้นต้น ครูมานีก็อยู่หลัง ได้สองวิธีใช่ไหมครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องมาคูณกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บตัวนี้ไว้ เก็บตัวนี้ไว้นะครับ คราวนี้มาดูขั้นสุดท้าย ขั้นตอนที่สามคือนำแถวที่มีนักเรียน K คนนี่ ซึ่งมีครูกับมานีกับมานะไปอยู่ท้ายแถวนะ ไปสลับกับตำแหน่งนักเรียนที่เหลืออีกสิบลบ K คนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแถวที่มีนักเรียน K คนเนี่ยเรามองเป็นหนึ่งก้อนใช่ไหมครับ นักเรียนที่เหลือมีเท่าไหร่ นักเรียนที่เหลือก็ต้องมีสิบลบ K ถ้ามองเป็นหนึ่งก้อน เพราะมันจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดลบ K ไหมครับ อันนี้ ก็คือพูดง่ายๆอะไร ตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เราสลับก้อนนักเรียนไว้ด้านในแล้ว แล้วเรามีครูสองคน ใช่ไหมครับ คราวนี้พี่ทำอะไร พี่กำลังมองก้อนนี้ให้เป็นก้อนเดียวเลย คราวนี้สลับยังไง สลับกับนักเรียนที่เหลือ ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเหลือสามคน อาจจะ อาจถ้าเหลืออีกสองคนก็จะเป็นรายได้ ก็เหมือนกับเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ซึ่งมีอันนี้อยู่ด้านในใช่ไหมครับ ถ้าเหลือสองคนก็เป็นแบบนี้ได้ ก็เป็นแบบนี้ได้ ใช่ไหมครับ ถ้าเหลือคนเดียวพูดผิด เพราะต้องรวมกับอันนี้ด้วย แบบนี้ได้ ถ้าเหลือสองคนก็เพิ่มวิธีไปอีกใช่ไหมครับ อันนี้นะครับสมมติก้อนสี่เหลี่ยมก็คือก้อนตรงนี้พี่ทำให้ดูถ้าสมมติว่าเหลือสามคนก็เป็นสามแฟกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้กี่วิธี สลับกันสิบเอ็ดลบ k อันนี้คือรวมนักเรียนสิบลบ k คนกับครูกับชุดครูมัดรวมกับนักเรียน เพราะฉะนั้นทำได้ สิบเอ็ดลบ k factorial ใช่ไหมครับ เพราะน้องจะได้ว่า เอ็น อี ของน้องคืออะไร เอ็น อี ของน้องก็คือ สิบ fac ส่วนด้วย สิบลบ k fac คูณกับสอง คูณด้วยสิบเอ็ดลบ k fac ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมากกว่าตัวนี้อยู่หนึ่ง เพราะพี่ตัดตัวนี้พี่จะเหลืออะไร พี่เหลือสิบเอ็ดลบ k ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของพี่คืออะไร เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี คือสองคูณกับสิบ fac ส่วนด้วยสิบเอ็ดลบ k หารด้วยสิบสอง fac ตรงนี้ตัดเหลือสิบสองคูณสิบเอ็ด อันนี้ตัดเหลือหก เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือสิบเอ็ดลบ k ส่วนด้วยหกสิบหก ใช่ไหมครับ ข้อนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบเอ็ดลบ k หารด้วยหกสิบหก นะครับ สรุปพูดง่ายๆข้อนี้หลักการคิดก็มีแค่สามขั้นนะครับ ขั้นแรกคือการเลือก k คนจากสิบคนมายืนแถวหน้ากระดานระหว่างครูมานีกับมานะ และขั้นที่สองก็คืออะไรครับ ขั้นที่สองคือสลับครูหัวท้าย และขั้นที่สามมองว่าชุดแพ็กเกจของครูกับนักเรียนที่อยู่ตรงกลางเป็นกับนักเรียน ที่อยู่ระหว่างนี่เป็นหนึ่งก้อน เพราะเราไม่อยากให้พวกนี้เขาแตกกันไม่งั้นเงื่อนไขจะถูกทำลายใช่ไหมครับ แล้วก็สลับกับจำนวนนักเรียนที่เหลือคือสิบลบ k คน เพราะฉะนั้นมีหนึ่งก้อนกับสิบลบ k เป็นสิบเอ็ดลบ k เพราะฉะนั้น วิธีที่ได้ออกมาก็จับมาคูณกันหมดใช่ไหมครับ ก็ได้สองคูณสิบแฟกคูณสิบเอ็ดลบ k และการเรียงคนโดยปกติโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรก็มีสิบสองแฟกวิธี ตัดไปตัดมา ข้อนี้ ก็จะตอบ สิบเอ็ดลบ k นะครับ น้องสังเกตดูว่าข้อนี้เป็นไปได้ เพราะว่า k ของเราเป็นไปได้ตั้งแต่อะไรครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบใช่ไหมครับ จะไม่มีโอกาสเป็นติดลบ ก็คือถ้าศูนย์ครูมานะกับมานีจะอยู่ติดกัน ถ้าสิบแสดงว่าครูมานะกับอยู่มานีจะอยู่ปลายแถวนะครับ ข้อนี้ก็ make sense ต้องเช็คด้วยนะครับ ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับข้อนี้